มาดูตัวนี้กันตัวนี้คือ ulanzi ตัว K20 ตัวไฟที่เป็นหนีบโต๊ะนะ ส่งมาเป็นกล่องแบบนี้ K20 LED KeyLight ผมซื้อพร้อม ส่วนลดแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,671 บาทรวมส่งนะครับ อยู่ในไทยนะ ไม่ได้ส่งจากนอกนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากได้ลิงก์นะครับ ดูที่ description นะครับ ผมจะลงไว้ร้านที่ผมซื้อร้าน Official ร้านจีนอะไรแบบนี้ไว้ให้นะครับ เลือกได้เลย นะครับ ยังไม่ได้แกะ เปิดดูกัน เปิดขึ้นมานะครับ K20 เจอตัวไฟ ดึงออกมาให้ดูก่อน ก็ของที่มีในกล่องนะครับ ก็จะมีมาทั้งหมดเท่านี้เลย เท่าที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีตัวไฟ ตัวแม่เหล็ก ตัวสาย USB นะครับ ตัวขาตั้ง แล้วก็ตัวแคมจับ ตัวรีโมท แล้วก็คู่มือนะครับ แคมเนี่ยก็คือจะยึดกับโต๊ะนะ สมมุติว่านิ้วผมคือโต๊ะ ก็คืออันนี้มาหนีบ แล้วก็ขัน นะครับ เขาก็จะหนีบโต๊ะแบบนี้ แล้วก็ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมียางกันลื่นอยู่ทั้งบนทั้งล่าง ก็คือเสียบไปที่ขอบโต๊ะ แล้วก็ไขนะครับนี่ไข แค่นี้เลยครับ หนีบโต๊ะ มีเหล็กแค่ตัว C ที่เหลือเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวขาตั้งนะครับ ขาตั้งก็จะเอาตัวนี้มาขันกับตัวนี้ นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ขันเราจะใช้เป็นไฟนอกสถานที่ก็ใช้เป็นด้ามจับก็ได้นะครับ เราก็ขันตัวนี้เข้าไป แบบนี้นะครับ เราขันเข้าไปปั๊บ แล้วคราวนี้เรามาดูความยาวกันก่อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมไม่ได้เอาตลับเมตรมานะ ผมใช้ไม้บรรทัดนะครับ ก็คือความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 30 เซนนับแต่ตั้งแต่ออกจากโต๊ะนะครับ ถึงปลายน็อตนะครับ การยืดจะเหมือนเสาอากาศนะครับ ดึง เป็นเสาอากาศแบบนี้ หด ดึงอย่างนี้นะครับ เนี่ยหนืดอยู่นะครับ อยากได้สูงต่ำเท่าไหร่ ก็คือไม่มีการล็อกแบบไขล็อกนะครับผมยืดสุดแล้วผมวัดให้ดูนะครับ เอาวัดโดยไม้บรรทัดนะไม่มีตลับเมตรนะครับวันนี้นี่ตรงนี้30 เซน 30 เซนนะครับ ก็คือ60 เซนแล้วก็70 80 เซนนะครับ หนีบกับโต๊ะแล้วก็จะสูงขึ้นมา 80 เซนนะครับ ตรงนี้เป็นหัว เหมือนหัวบอลนะครับ ก็คือบิด แล้วก็โยกได้เต็มที่แล้วก็คว่ำหัวได้ นะครับ ตัวจับตัวนี้เป็นแบบนี้หมุน แล้วตรงนี้เป็นยางกันลื่น นะครับ สกรูก็1/4ทั่วไปนะครับ สายไฟก็ให้มาเป็น USB-C ด้านหนึ่ง Type A ด้านหนึ่ง Type C นะครับ นี่ด้านหนึ่ง Type A อีกด้านหนึ่งก็เป็น Type C นะครับ ความยาวยาวกว่าตัวขาตั้งนะครับ ก็น่าจะยาวประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ตัวนี้เป็นเหล็ก ด้านหนึ่งเป็นเทปกาว 3M ด้านหนึ่งเป็นเหล็กนะครับ ก็ลอกสีฟ้าออกก่อนได้ นะครับ เขาให้เอามาติดกับหลังไฟ จะติดตรงไหนก็ได้นะครับ ตามที่ถนัด ไว้เป็นที่เก็บรีโมท เช่น ผมแปะตัวนี้ลงไปแล้วรีโมทก็มาเก็บตรงนี้ แม่เหล็กอยู่ที่ตัวรีโมทเท่านั้นนี่ กึ๊บ นะครับ อันนี้แม่เหล็กอยู่ที่ตัวรีโมท ฉะนั้นตัวนี้เป็นแค่เหล็กสำหรับแปะนะผมแยกออกไปก่อน ก็ดูงานเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เขียนว่าเนี่ย Vijim นะครับ แล้วก็ เป็นไม่เห็นเม็ด LED นะครับ เป็นแบบว่านวลๆมาเลย นะ นี่นะครับก็ไม่ใหญ่มาก อยู่ที่เนี่ยครับ26 เซน คูณกับ 16.5 เซน นะครับ หรือถ้าเขาก็ตามนี้เขาก็ 12 นิ้วนะครับ ขอบจะหนาอยู่แค่ประมาณ 2 เซนนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีจุดลิกนะครับ จุด เสียบขาตั้งก็คือ มีสกรู1/4ตัวนี้อยู่ด้านข้างกับอยู่ด้านล่าง มีแค่ 2 ด้านนะครับ ด้านบนไม่มี ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ผมเอาสายของเขาไปเสียบกับ USB นะครับ เราก็มาเสียบด้านหลัง แบบนี้นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาเลย แบบนี้ครับ แต่ที่ผมจะใช้บางทีก็ใช้นอกสถานที่ ผมก็จะใช้ power bank ของ ulanzi ตัวนี้ที่ผมบอกไป แล้วก็ใช้สายสั้น นะครับ ก็เสียบกับ power bank แล้วก็มาเสียบกับ ตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ 2 แอมป์ขึ้นไป แล้วเสร็จแล้วเราก็มาไขแบบนี้ ติดต่างนะครับ ก็เราจะได้ไฟแบบถืออันหนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะไขทางไหน นะครับก็เป็นไฟต่อเนื่องที่ใช้นอกสถานที่ได้ คุ้มอยู่นะครับ ราคาก็ถูก
อันนี้ผมมาเสียบกับ USB หลังจอนะครับเนี่ยไฟไม่พอนะครับ ไฟไม่พอก็จะกระพริบแบบนี้ อันนี้มาเสียบกับชุด USB นะครับ ก็จะไม่กระพริบแล้วครับ
คราวนี้เรามาดูปุ่มกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี รูปไฟนะครับ รูปสัญลักษณ์ฟ้าสายฟ้าเนี่ยก็คือเสียบ power แล้วก็ 0 1 2 3 4 5 6 นี้เป็น channel นะครับ ไม่ใช่ความแรงของไฟนะ เช่นสมมุติว่าเรามีตัวเนี้ย2ตัว เราก็ตั้งเป็น channel เดียวกัน เวลา control มันจะ control ได้เหมือนกันหมดนะครับ เช่นเราใช้รีโมท กด ปิดหรือกดปรับอุณหภูมิ กดปรับความสว่าง ทุกตัวก็จะทำงานพร้อมกันหมด ก็คือเป็นการเลือก Channel ให้ตรงกันเท่านั้นนะครับ ก็คือเนี่ยกดปุ่มคำว่า CH เนี่ยนะครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6 ตอนนี้กดไม่เกิดผล นะครับ กดตอนนี้ไม่เกิดผลอะไร ต่อไปนะครับ เรามาดูการปรับไฟกันบ้าง ปรับไฟนะครับ ผมจะเอาถ้าเราฉายเข้ากล้องเนี่ยอยากจะดูยากนะครับ ผมฉายลงพื้นนะ แล้วดูสีนะครับ ตอนนี้สีเหลือง ตัวนี้มันจะมีปุ่ม power ปุ่ม power ถ้าเรากด 3 วิก็จะดับ แล้วก็กด 3 วิอีกทีหนึ่งก็จะติด แล้วก็เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับเนี่ย กดครั้งหนึ่งเปลี่ยนโหมด โหมดคืออะไร โหมดคือปรับแสงสว่างนะครับ หรือปรับอุณหภูมินะตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่โต๊ะแสงผมจะเหลืองไปเรื่อยๆ นะครับผมกดบวกก็จะเป็นแสงขาว มันจะปรับอุณหภูมิขึ้นนะครับ ผมกดบวกค้างไว้นะ เห็นไหมฮะที่โต๊ะจะเปลี่ยนเป็นแสงขาวก็คืออุณหภูมิจะปรับไป จากแสงเหลืองเป็นแสงขาวแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรแสงเหลืองแสง warm จนแสงขาวแล้วก็เป็นขาวจั๊วเลย นะครับบวกกับลบแต่ถ้าเรากดปุ่ม power อีกหนึ่งทีนะครับปึ้งก็จะเปลี่ยนโหมด ก็คือจากการที่เราเปลี่ยนอุณหภูมิจะเป็นความสว่างแทนนะครับนี่สว่างสุดเลย 100% นะครับจะเห็นว่าโต๊ะจะเบิร์นหน่อย แล้วก็คือถ้าหรี่ก็กดลบลงมานะครับ มันก็จะน้อยสุดก็คือไฟดับไปเลยนะครับแล้วก็กดบวกอีกทีนี่คือ 1% นะครับโต๊ะก็จะไม่เบิร์นเท่ากับสว่างสุด อันนี้คือการใช้งานของแผงด้านหลังของไฟนะครับไม่มีอะไรเลย ใช้งานง่ายๆนะครับอันนี้ปรับง่ายๆเพราะว่าเวลาเราตั้งค่าเราจะตั้งค่าไว้ถาวรอยู่แล้ว รีโมทหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีช่องชาร์จ USB นะด้านหลังเป็นตัวหนังสือ นะครับแล้วเวลาใช้งานก็คือกดเปิดก็กด ปุ่ม power ในค้างไว้ก็คือหน้าจอจะขึ้นมาหน้าจอจะเป็น LED แบบตัวอักษรแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi Channel แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ฝั่ง ด้านซ้าย นะครับฝั่งนี้ เป็นความสว่างฝั่งนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ไม่มีอะไรดูแค่นี้เลยครับ ดูชัดๆ เป็นแบบนี้ครับ ก่อนอื่นถ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้อยู่ Channel 1 นี่นะครับ Channel 1 แต่ว่าที่ไฟอยู่ Channel 6 ถ้าผมกดเปิดปิดไฟ มันไม่ทำงาน ครับไม่ทำงานผมต้องปรับ Channel ให้ตรงกันก่อนก็คือกดปุ่ม CH ตัวนี้ กดค้างไว้จนเป็น6นะครับ กดค้างไว้3 4 5 6 พอ6ปั๊บไฟดับเลย นะครับเพราะว่าตรงกันไฟทำงานนะครับนี่กดเปิด กดปิด กดเปิด กดปิดเห็นไหมฮะอันนี้ไฟทำงานเลย ก็คือ Channel ใช้แบบนี้ครับก็จะสามารถใช้กับทุกตัวได้ เช่นเราตั้งตัวนี้ไว้6หมดเลย มีตัวนี้3อันนะครับใช้รีโมทกดครั้งเดียว กดปิดตัวเลข6ทั้งหมดก็จะดับถ้าเราตั้งไว้5ก็ไม่ดับ นะครับก็คือเป็น Channel ของสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็เป็นการซิงค์หลายๆตัวให้ต่อเนื่องกัน ปุ่มตรงกลาง นี่นะครับเป็นเปิดปิดไฟ อันนี้มันเปิดปิดรีโมทนะครับอันนี้เปิดปิดไฟ นะแล้วก็ปุ่มบวกกับลบนี่คือความแรงของไฟเช่นเปิดแล้วก็อันนี้กด ให้ 100% นะครับเห็นตัวเลขดิจิตอลไหมครับ วิ่งไป59 60เนี่ยจนถึง 100% ก็คือเป็นความแรงของไฟ นะครับ ไฟก็จะแรงขึ้น แล้วถ้าผมลบนะครับ ลบจนถึง0เลย ก็คือจะดับที่0ดูไฟนะครับ เนี่ยปุ๊บ ไฟก็จะดับที่0แต่ถ้าเรามาแค่1นะครับนี่0แล้วมา1ปุ๊บเนี่ยไฟก็จะติดอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้งานยังไง ถ้าเราจ่อสินค้าหรืออะไรก็ใช้อ่อนๆ ใกล้ๆอ่อนๆ แสงจะสวยนะครับ ใกล้สุดท้ายแล้วครับ ส่วนซ้ายกับขวาตัวนี้เป็น white balance ก็คือ warm white นะครับ แล้วอันนี้ก็ cold white นะครับ ก็คือตอนนี้ผมเร่งเป็น 100% ก่อน นี่มัน 100% นะก่อนนะครับ จะได้เห็นชัด ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ แสงไฟอยู่ที่ 100% แล้วก็คือคราวนี้ แสงเป็นแสงขาวอยู่เห็นไหมครับผมจะกดเป็น warm white นะ นี่นะ ก็กดค้างไว้นะครับ นะ กดค้างไว้เลย นะฮะเดี๋ยวแสงจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ก็จะมีอุณหภูมิบอกตรงนี้ ตรงนี้บอก 2,500 ก็คือกดโคไปก็คือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมากสุดที่ 9,000 นะครับ อุณหภูมิเคลวิน ส่วน 2 ปุ่มนี้ใช้กับมือถือนะครับ ก็คือซิงก์กับมือถือ เป็นสัญญาณบลูทูธ ผมเอาเครื่องผม ตัวนี้นะ เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ สัญญาณบลูทูธ เราก็กด pair บลูทูธนะครับ นะครับ ชื่อ ulanzi กำลังจับคู่อุปกรณ์ นะครับ เราก็จับคู่ โอเค พอเราเปิดกล้องเนี่ย กล้องมือถือนะครับกดเนี้ย ก็คือเป็นถ่ายภาพ ถ้าเป็นกับมือถือก็ต้องปรับโหมดก่อน นะครับเนี่ยกด Record Video กด Stop นะครับ กด Record Video ก็ใช้งานแบบนี้ครับ
ส่วนรีโมทไม่ต้องไปปิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ดับเองนะครับ ก็เวลาจะใช้ค่อยไปเปิดใหม่ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมติดตัวเดียวนะ ไว้ตรงกลางเลย แล้วก็ซ้ายขวาเป็นสตูดิโอมอนิเตอร์นะ แล้วก็จอคอมพิวเตอร์อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองเปิดดู นะครับ สายตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ อันนี้เปิด นะครับ ปิด เปิด ปิด ดูแบบนี้ไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่ดูการใช้งานกัน ก็อันนี้นะครับ เวลาที่ผมไว้ประชุมหรือว่าอะไรจริงๆก็ใช้มาตลอดนะ ไฟห้องเป็นแบบนี้เลย ข้างบนอย่างเดียวแสงมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเปิดไฟนี่นะ เปิดไฟ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะหน้าผ่องหน่อย นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมปิดไฟห้อง ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ย้อมนะ คือปิดไฟเฉยๆ ก็จะได้แบบนี้ ถ้าเปิดไฟ นะครับ ดู เราก็ปิดไฟนะครับ อันนี้มืดเลย อันนี้คือเป็นแสงจากจอคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ถ้าเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นแสงจากไฟ Ulanzi นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดไฟห้องไปด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือแสงขาวสุดเลยนะครับเนี่ยแสงขาวสุดเลยจะได้แบบนี้ ที่เหลือกล้องผมใช้เป็นเว็บแคมนะ ก็จะ auto ตามนิดนึง แล้วอย่าผมปรับเป็นแสงเหลืองนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้แสงเหลืองบวกไฟห้องนะครับ ถ้าดับไฟห้องแสงเหลือง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ดับไฟห้อง
โอเคครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นรีวิว Ulanzi นะครับ รุ่น K20 ไฟ หนีบโต๊ะนะครับ เป็นไฟสตูหนีบโต๊ะเนี่ยใช้งานสำหรับสตรีมเมอร์หรือว่า ไว้เวลาเราทำพอดแคสต์อะไรพวกนี้ก็จะใช้แบบนี้กันนะครับ อันนี้มันถูก นะ ซื้อ 2 อัน 3 อันยังได้เลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ